สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้อยู่กับปกป้องแฟมิลี่ค่ะ
ว้าววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ไปดูสัตว์
ซาฟารี
ซาฟารี
ซาฟารีที่ขอนแก่น
อยู่ที่ เซนทรัลขอนแก่น เดี๋ยวต้องไปซื้อบัตรก่อนนะคะ ผู้ใหญ่และเด็กที่สูงเกิน120เซนติเมตรขึ้นไปนะคะค่าบริการ80 บาท เด็กส่วนสูง91ถึง120 40 บาทต่ำกว่า90 เซนนะคะฟรี ว้าว
2 3 4คนครับ
ผู้ใหญ่ 2เด็ก
เด็กสองเด็กสองครับ
1 ครับเข้าฟรี 1
ไหนดูดิ ตัวนี้ยังไม่ถึง 120 200
ไม่ใช่จะจากส่วนนี้
ของปกป้อง40 บาทไง
อ๋อ40 บาทเป็น200
ใช่ พี่ป้องนี่ไงวัดส่วนสูง
อุ้ยตัวอะไรนะปวด ครับ
สิงโต
โต
อ่ะปั๊มปั๊มก่อน
เอาก่อนน้องโปรเดี๋ยวพึ่ง
น้องโปรดน้องโปรด <laughs> ประทับตาก่อน
ประทับตาก่อนเร็ว
<laughs> งง เห็นปลาแล้วงง
ครับ
ค่ะ
อ๋อปลาวาน
อ๋อเข้าเข้าออกออกได้จนถึง3 ทุ่มเพราะว่าประทับตาแล้ว อุ้ยหางเขาขยับด้วยนะ
โอ้ปลาวาน
นี่หางเขาขยับด้วย
ดูหน้ามัน
คีบก็ขยับ ปลาอะไร วานเพชฌฆาตว้าวโอ้ก็จะมีของ ขายด้วยนะ นี่นี่นี่ถ้าใครอยากได้เขาก็ขายให้เป็นโมเดล
ว้าวว้าวเราไปดูก่อนเราค่อยมาดูของเล่นเราไปดูก่อน
วิ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
อะไร ซีบรา
นะคะมีไดโนเสาร์ด้วย
ครับ
มาลาย ยีราฟ เขาขยับด้วยนะ ยีราฟยีราฟก็ขยับ โอ้ตัวข้างบนนะคะตัวใหญ่เขาจะขยับปาก มีเสียงด้วย อ๋อตัวนี้ให้น้องๆแบบว่านั่งได้นะคะ นี่มีบริการให้นั่งขึ้นนั่งได้ เด็กๆเยอะเลย สวัสดีค่ะ ช้างแป้นแป้น โอ้ช้างน้อยขยับด้วย ว้าว ตัวอะไรนี่เสือดาวแอฟริกา ว้าว กาเมล อูฐเขาก็ขยับได้ พี่โปรดกลัวไหม กลัวไหม โอ้แมมมอส นี่แมมมอส มีเพนกวินด้วย
โอ้ โห
ไปดูของเล่นไหน
เราทำหน้าสงสัยมาก แมวน้ำ ตรงนี้จะเป็นแมวน้ำ นี่เขาขยับได้ด้วยนะเหมือนมองตลอดเลย หน้าลายจุด ว้าว น่าจะเป็น วาน หลังค่อม โอ้ใครโดนกัดพี่ป้องโดนกัด ช่วยพี่ป้องก่อนช่วยพี่ป้องก่อนโอ้ช่วยพี่ป้องอ่ะดึงดึงดึง โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ปลาวาฬใหญ่ ใหญ่มากมาหันหน้ามาถ่ายรูปเร็ว
ฟันมันเป็นแปรงสีฟัน ป้าพาไปดูของเล่นตรงนั้นหน่อย
มีอะไรพี่ป้องนี่ปลาอะไรนะฉลาม baby shark มีปลาการังอย่าไปจับของเขาสิครับมาดูทางนี้
เป็นฟอง
มีตัวอะไรเนี่ยเต่า เต่าทะเล มีปลานีโม่ ว้าว
ช้างด้วยตรงนั้นแม่ แม่ ตรงนั้นมีกวางตรงนั้นมีกวาง
นี่ ตรงนี้มีงู ว้าว
แม่ตรงนั้นมีช้างด้วย
ครับเห็นแล้วช้าง
แม่ ตรงนั้นมีกวาง
ปลา
แม่พาหนูไปดูกวางตรงนั้นหน่อย
ดูแล้วครับอะไรปะ อุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
มาลาย
ดอลฟิน โลมา
ไอ้มีมาลายด้วย
ถูกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับมีอะไรบ้างนะเล่าให้ฟังก่อนมีอะไรมียีราฟ
ยีรา
มีม้าลาย
ฟมาลาย
มีลูกด้วย
มีอูฐมีช้าง
มีช้างมีอูฐ
มีอูฐเอ้ยไม่ใช่ มีเล่นมีเล่น มีเล่นด้วย
มีแรด มีอะไรอีกพูดมาเลย
ปลาเพชรฆาต ปลาวาฬฉลาม
ใช่ไหม
แมวน้ำ
มีแมวน้ำ
ก็ปลาวาฬตัวเล็กแล้วก็
โลมา
ม้าน้ำ โลมา
มีเต่าด้วย ว้าวอย่าล
อืย่าลืมกด
ม
subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ปกป้องด้วยนะครับบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้กลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย บาย